เมื่อลีปิงเชาหายตัวไปโดยไร้ร่องรอยสามีของเธออ้างว่าเธอกลับไปจีนแล้วแต่สิ่งที่ตำรวจขุดพบใต้บ้านของเขาจะเผยความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าที่ใครคาดคิดก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวโปรดกดไลค์และกดติดตามการสนับสนุนของคุณช่วยให้เรานำเสนอเรื่องราวอาชญากรรมจริงใหม่ๆทุกคืน ในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ออสเตรเลียลีปิงเชาหญิงสาวเชื้อสายจีนผู้เงียบขรึมและเก็บตัวเกิดวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เราแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวัยเด็กชีวิตวัยเยาว์หรือชีวิตในจีนของเธอทุกอย่างยังคงเป็นปริศนา แต่ที่เรารู้คือในปี สองพันห้า ลีเริ่มมองหาความสัมพันธ์และในปีเดียวกันนั้นเธอคิดว่าเธอได้พบมันแล้วผ่านเว็บไซต์หาคู่ลีได้พบกับเคล่าอันเดรียสชายชาวออสเตรเลียวัย หกสิบห้า ปีเดิมทีเคล่าเป็นชาวเยอรมันเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม และในเวลานั้นเขาได้ใช้ชีวิตมาอย่างเต็มที่เขาเคยแต่งงานกับภรรยาคนแรกชื่อโมนิกาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และทั้งคู่มีลูกชายชื่อราฟ หลังจากอยู่ในเยอรมนีหลายปีครอบครัวย้ายมาออสเตรเลียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เพื่อเริ่มต้นใหม่แต่ในเดือนสิงหาคม สองพันห้า โศกนาฏกรรมมาเยือนโมนิกาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหลังสูญเสียภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานหลายสิบปีเคล่าหันไปพึ่งอินเทอร์เน็ตเพื่อหาคนใหม่และที่นั่นเองที่เขาได้พบกับลีจากทุกข้อมูลความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูจริงใจพวกเขาคลิกกันอย่างรวดเร็วคุยกันออนไลน์และวางแผนเจอกันตัวจริงในปี สองพันหก เคล่าบินไปจีนเพื่อเยี่ยมเธอทั้งคู่ใช้เวลาสำรวจประเทศด้วยกันและในเดือนตุลาคมปีเดียวกันลีเก็บกระเป๋ามาออสเตรเลียไม่ หานอทั้งคู่ก็มั่นหมายกันแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้ปราศจากเสียงกระซิบกระซาบมันสะท้อนภาพลักษณ์ที่คุ้นเคยและถกเถียงชายตะวันตกวัยสูงอายุแต่งงานกับหญิงเอเชียที่อายุน้อยกว่ามักถูกมองว่าเธอต้องการความมั่นคงทางการเงินหรือสัญชาติ ก่อนแต่งงานเคล่าพาลีไปพบเพื่อนสนิทคนหนึ่งในซิดนีย์เพื่อนคนนั้นพูดตรงๆว่าแพทย์จีนที่เขารู้จักเคยบอกว่าการแต่งงานกับชายออสเตรเลียนั้นเหมือนถูกหวยและผู้หญิงจีนหลายคนมองเป็นโอกาสได้พาสปอร์ตและความมั่นคงเขาเตือนเคล่าไม่ให้รีบร้อนบอกว่าลีอาจพาครอบครัวมาออสเตรเลียในที่สุดและเจตนาของเธออาจไม่บริสุทธิ์อย่างที่เห็นแต่เคล่าไม่สนใจเขาบอกเพื่อนว่าเขามีความสุขรักลีและอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ครอบครัวใหม่ถึงอย่างนั้นสัญชาตญาณบางอย่างคงยังค้างอยู่ในใจเขาเพราะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันหก ก่อนแต่งงาน ณไม่นานเคล่าให้ลีเซ็นสัญญาเงินก่อนแต่ง Prenuptial Agreement ข้อตกลงเรียบง่ายแต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างก่อนแต่งงานเคล่าปกป้องตัวเองสัญญาก่อนแต่งระบุว่าหากลีทิ้งเขาในสิบปีแรกเธอจะได้เกือบไม่มีอะไรแต่ถ้าอยู่จนเขาเสียชีวิตเธอจะได้รับมรดกทั้งหมดและอีกอย่างเคล่าระบุในพินัยกรรมว่าลูกชายราฟถูกตัดออกจากมรดกโดยสิ้นเชิง ในปี สองพันเก้า ทั้งคู่แต่งงานกันอย่างเป็นทางการลีได้รับสถานะถาวรในออสเตรเลียส่วนหนึ่งเพราะเคล่ามีอาการบาดเจ็บหลังอย่างรุนแรงและต้องการผู้ดูแลลีรัฐบาลนั้นเต็มเวลาและยังได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลสำหรับคนนอกพวกเขาดูเป็นคู่รักที่รักใคร่เพื่อนฝูงบอกว่าพวกเขาอบอุ่นอยู่ด้วยกันเสมอดูแลกันและกันเคล่าจ่ายค่าใช้จ่ายเกือบทั้งหมดเขามีเงินประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ในบัญชีและลีเข้าถึงได้เต็มที่เขามักพูดถึงเธออย่างชื่นชมชมอาหารการดูแลความใส่ใจบ้านแต่สิ่งที่ประทับใจเขาที่สุดคือความเคารพของลีต่อภรรยา หาเก่าเธอให้เขาเก็บศาลเจ้าขนาดเล็กของโมนิกาไว้ในห้องนอนสิ่งที่ส่วนตัวมากสำหรับเคล่าและเขารักสิ่งนั้นช่วงหนึ่งดูเหมือนความสงบสุขได้มาถึงเขาแล้ว แต่ใต้ความสงบนั้นมีบางอย่างกำลังก่อตัวลีกำลังเก็บความลับใหญ่โตในปี สองพันสิบ เธอสารภาพกับเคล่าเธอบอกความจริงว่าเธอมีลูกชายในจีนและเขาจะมาถึงแครนในวันพรุ่งนี้เคล่าช็อกเธอไม่ได้ถามไม่ได้เตือนทุกอย่างจัดไว้หลังเขาแล้วตั้งแต่นั้นความสัมพันธ์เริ่มพังทลายขณะที่ลูกชายของเธอปรับตัวในออสเตรเลียลีชั่วคราวย้ายออกไป ในช่วงนั้นเคล่าบอกเพื่อนสนิทว่าเขารู้สึกถูกหักหลังเมื่อเธอกลับมาเธอพบว่าเคล่าวางเส้นหักอยากกลับมาลูกชายต้องกลับจีนลีโกรธมากเธอกลับบ้านในที่สุดแต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมความสงบหายไปถูกแทนที่ด้วยการตะโกนความตึงเครียดและความไม่ไว้วางใจเพื่อนบ้านมักได้ยินพวกเขาทะเลาะกันบางครั้งหลายครั้งต่อสัปดาห์ แล้วมาถึงจุดแตกหักของความไว้วางใจเคล่าค้นพบว่าลีแอบใช้เงินของเขาเพื่อจ่ายค่าถิ่นที่อยู่ถาวรให้ลูกชายโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นคือช่วงที่เคล่าตระหนักว่าผู้หญิงที่เขาคิดว่าให้ความสบายใจอาจซ่อนอะไรมากกว่าลูกชาย เวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างเคล่าและลีแย่ลงเรื่อยๆการทะเลาะต่อเนื่องรุนแรงขึ้นดังขึ้นเป็นพิษมากขึ้น ดังนั้นในปี สองพันสิบเอ็ด ลีตัดสินใจต้องการพักเธอเก็บกระเป๋าบินกลับจีนไปหาครอบครัวขณะที่เธอไม่อยู่เคล่าหาความสบายที่อื่นหรือกับคนอื่นที่คาสิโนในแครนเขาได้พบดาหญิงจากไทยที่มาออสเตรเลียชั่วคราวแต่ไม่สำคัญเคล่าหลงไหลทันทีไม่นานมิตรภาพกลายเป็นมากกว่านั้นเขาให้ความสนใจเธอมากและไม่นานเขายอมรับว่ารักเธอเคล่าขอแต่งงานด้วยแหวนเพชรแต่ความโรแมนติกไม่ยั่งยืนหลังไม่กี่สัปดาห์ดากลับไทย แต่พวกเขาไม่จบความสัมพันธ์ดำเนินต่อไกลด้วยการโทรดึกและโอนเงินบ่อยจากเคล่าเรื่องนี้ดำเนินต่อหลายเดือนจนถึงตุลาคม สองพันสิบเอ็ด เมื่อดาค้นพบสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างเธอรู้ว่าเคล่ายังแต่งงานอยู่โกรธจัดเธอให้คำขาดถ้ารักฉันจริงจบการแต่งงานขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างเคล่าและลีถึงจุดแตกหักและแล้วสิ่งแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นรอบบ้านเพื่อนบ้านสังเกตเห็นบางอย่างแปลกประหลาดจุดหญ้าตายในสวน อาจไม่น่าสงสัยในตัวเองแต่สวนนี้เคยสมบูรณ์แบบลีภูมิใจในมันแล้วไม่กี่วันต่อมาจุดตายนั้นถูกปูหญ้าใหม่ทับ ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด เพื่อนบ้านอีกคนเห็นเคล่าอยู่นอกบ้านนานผิดปกติฉีดน้ำล้างรางถนนหน้าบ้านเขาทำนานจนดึงดูดความสนใจและรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลขณะเดียวกันเพื่อนของทั้งคู่เริ่มกังวลไม่มีใครเห็นหรือได้ยินจากลีหลายวันในที่สุดคนหนึ่งตัดสินใจโทรหาบ้าน เคล่ารับสายแต่คำอธิบายแปลกเขาอ้างว่าลีเผชิญหน้าเรื่องนอกใจบอกว่ามีหลักฐานเรื่องชู้แล้วตามที่เคล่าเล่าเธอกล่าวหาว่าเขามี เอช ไอ วี เขาบอกว่าพวกเขาทะเลาะคืนนั้นนอนคนละห้องและเช้าเธอหายไปหายเลยเขายืนยันว่าไม่เห็นเธออีกแต่ไม่ทุกคนเชื่อเพื่อนสนิทคนหนึ่งคุณโนเบิลเริ่มไม่สบายใจกับการหายตัวของลีเขาตัดสินใจไปตรวจที่บ้านเมื่อมาถึงเคล่าเปิดประตูและบางอย่างรู้สึกผิดปกติทันทีเขาดูประหม่ากระวนกระวายราวกับคาดว่ามีคนมาคุณโนเบิลสังเกตจุดเล็กๆบนริมฝีปากเคล่าดูเหมือนเลือดแห้งเมื่อถามเคล่ารี บปัดบอกว่าแค่แผลในปากแต่โทนเสียงไม่น่าเชื่อเคล่ายึดติดเรื่องเดิม เขาบอกใครก็ตามที่ฟังว่าลีทิ้งเขาเธอพบผู้ชายใหม่และอาจกลับจีนแต่ยิ่งพูดยิ่งไม่สมเหตุสมผลวันผ่านไปสัปดาห์ผ่านไปยังไม่มีโทรศัพท์ข้อความสัญญาณของลีเลยเพื่อนๆกังวลมากขึ้นพยายามโทรส่งข้อความติดต่อครอบครัวเธอในจีนไม่มีอะไรราวกับเธอหายไปเพื่อนคนหนึ่งจำได้บางอย่างแปลกประหลาดช่วงเวลาที่ลีหายตัวพวกเขาเห็นรอยขีดข่วนสดบนหน้าเคล่านั่นคือช่วงที่ความกังวลกลายเป็นความกลัว พวกเขาตัดสินใจไปแจ้งตำรวจถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด นักสืบยืนยันว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นลีมีชีวิตคือ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเกือบสองสัปดาห์ก่อนนักสืบไปที่บ้านเคล่าเพื่อถามคำถามเขาทวนเรื่องเดิมว่าลีทิ้งเขาแต่ครั้งนี้เพิ่มว่าเธอขอหย่าและต้องการครึ่งบ้านนอกนั้นเขาอ้างว่าไม่รู้ว่าเธอไปไหนแต่เจ้าหน้าที่สังเกตบางอย่างแปลกทันทีที่เข้าไปกลิ่นเคมีแรงลอยในอากาศโดยเฉพาะรอบโรงรถแหลมคมเกือบค้นบางอย่างไม่ถูกต้องนักสืบถูกมอบหมายคดีอย่างเป็นทางการและลีปิงเชาถูกขึ้นทะเบียนเป็นบุคคลสูญหาย นักสืบเข้าถึงตู้เซฟของลีและสิ่งที่พบทำให้ธงแดงยกขึ้นของมีค่าที่สุดของเธอเครื่องประดับเอกสารสำคัญและเงินสดประมาณ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ถ้าลีทิ้งเคล่าไปกับผู้ชายใหม่จริงทำไมทิ้งทุกอย่างที่มีค่า ถึงจุดนี้นักสืบไม่ถือว่าเป็นการหายตัวอีกต่อไปพวกเขามองเป็นคดีฆาตกรรมที่อาจเกิดขึ้นแล้วคดีมืดมนยิ่งขึ้นเจ้าหน้าที่เฝ้าบ้านเคล่าสังเกตบางอย่างแปลกในสวนจุดหญ้าตายที่เพื่อนบ้านพูดถึงตอนนี้มีสารไขมันสีขาวบนหญ้าใหม่ไม่นานนักสืบค้นพบเบาะแสที่น่าสะพรึงกลัวอีกเคล่าเพิ่งซื้อกรดเข้มข้นในเมืองเล็กอย่างแครน สข่าวลือแพร่เร็วทุกคนกระซิบเหมือนกันคุณตาคนนั้นฆ่าภรรยาภายใต้แรงกดดันและต้องการควบคุมเรื่องราวเคล่าทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดเขาไปหาสื่อ ในการสัมภาษณ์เคล่ายิ้มหัวเราะยืนยันว่าไม่มีอะไรซ่อนแต่สำหรับคนดูมันไม่น่าเชื่อถือมันน่าขนลุกเมื่อนักข่าวขอให้แนะนำตัวในการปรากฏตัวสาธารณะครั้งแรกเขาละเว้นบางอย่างเขาไม่พูดว่าเป็นสามีของลีจนนักข่าวกดดันเขาถึงยอมรับช่วงเวลานั้นเปลี่ยนทุกอย่างท่าทางสงบเกือบเย็นชาทำให้คนสงสัยมากขึ้นเสียงกระซิบกลายเป็นพาดหัวข่าวเคล่าอันเดรียสเกี่ยวข้องกับการหายตัวของลีหรือไม่ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด ตำรวจตัดสินใจรอไม่ได้อีกเคล่าถูกนำตัวไปสอบสวนเขาสงบตลอดเวลาสุภาพพูดนุ่มเกือบสงบอย่างน่าค่ะ นาลุกเมื่อนักสืบถามถึงกรดที่ซื้อเขายิ้มและบอกว่าเพื่อสระว่ายน้ำเขาปฏิเสธเจตนาร้าย ขณะเดียวกันทีมนิติเวชค้นบ้านและนั่นคือที่พวกเขาพบมันเปลี่ยนคดีสูญหายเป็นคดีฆาตกรรมในท่อระบายน้ำนักสืบพบสะพานฟันที่มีฟันพอสเลนหกซี่การวิเคราะห์นิติเวชยืนยันสิ่งที่ทุกคนกลัวมันเป็นของลีปิงชาวการค้นหาไม่หยุดท่อระบายน้ำพายุใกล้เคียงพบฟันมนุษย์อีกสองซี่ระบุว่าเป็นของเธอแล้วมาถึงการค้นพบที่มืดมนยิ่งขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าห้องนอนพวกเขาพบศาลเจ้าที่เคล่าสร้างให้โมนิกาภรรยาเก่าข้างๆคือโกศบรรจุเถ้าของเธอหรืออย่างน้อยก็ดูเหมือนแต่เมื่อตำรวจเปิดดูพบสิ่งที่ไม่ควรอยู่โทรศัพท์มือถือ มันเป็นของลีถึงจุดนี้หลักฐานปฏิเสธไม่ได้เคล่าอันเดรียสถูกจับและตั้งข้อหาเผชิญหลักฐานที่เพิ่มขึ้นเขาเริ่มพูดให้เวอร์ชั่นของตัวเองว่าเกิดอะไรเช้าว่านั้นตามคำบอกของเคล่าทุกอย่างเริ่ม ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันสิบเอ็ด เขาบอกว่าลีพบอีเมลระหว่างเขากับผู้หญิงอีกคนแฟนใหม่ชื่อดา โกรธจัดลีเผชิญหน้ากล่าวหาว่านอกใจเคล่าอ้างว่าปฏิเสธและลบข้อความอย่างรวดเร็วแล้วเห็นแผลที่ปากลีกล่าวหาว่าเขามีเอดส์เขาบอกว่าโยนกลับบอกว่าเธอต้องมีแฟนในจีนการทะเลาะรุนแรงขึ้นลีเรียกร้องครึ่งบ้านเป็นหลักประกันอนาคต ตามเคล่านั่นคือตอนที่เธอข่วนหน้าเขาและพุ่งเข้าหาด้วยส้อมครัวทิ้งรอยเล็กที่นิ้วเขาบอกว่าตื่นตระหนกผลักเธอออกและหยิบผ้าขนหนูหยุดเลือดเคล่าอ้างว่ากลางการทะเลาะเขาได้ยินเสียงหนักเมื่อหันไปลีนิ่งบนพื้นเขาบอกว่ารีบไปพยายามปลุกถามว่าต้องการความช่วยเหลือไหมแต่เธอไม่ตอบ เลือดไหลจากหูเมื่อตรวจชีพจรไม่มีอะไรตามเคล่าเธอไม่หายใจเธอไปแล้วเขาบอกตำรวจว่าเคยคิดโทรฉุกเฉินแต่ตัดสินใจว่าไร้ประโยชน์สายเกินไป เขายืนยันว่าการตายของลีเป็นอุบัติเหตุจากการล้มไม่ใช่ความรุนแรงและในรายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเคล่าบอกว่าเขาออกจากบ้านเดินเล่นและแวะซื้อไอศกรีมชั่วโมงต่อมากลับบ้านเข้านอนและทิ้งร่างภรรยานอนไร้ชีวิตบนพื้นครัวเช้าถัดไปเขาตื่นอาบน้ำโกนหนวดแต่งตัวและเมื่อเดินกลับครัวลียังอยู่ที่นั่นนั่นคือตอนที่ตื่นตระหนกเขาบอกว่ากลัวคนมากลัวคนคิดแย่ดังนั้นแทนโทรขอความช่วยเหลือเขาเลือกที่น่าสยดสยองเขาตัดสินใจกำจัดศพตามนักสืบสิ่งที่เกิดต่อไปเหมือนซีรีส์ Breaking Bad ดีเคล่าลากศพของลีใส่ถังล้อสีเหลืองจากโรงรถแล้วออกไปซื้อกรดไฮโดรคลอริกปริมาณมากในหลายวันถัดมาเขาใช้กรดละลายซากในถังรอช้าๆขณะร่างกายสลายเมื่อเหลือเป็นของเหลวเขาเททิ้ง เนื้อกระดูกชิ้นทุกอย่างลงท่อระบายนอกบ้านและกำจัดชิ้นส่วนที่เหลือที่อื่นสถานที่นั้นไม่เคยพบสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือตลอดเวลาเคล่ายังนอนในบ้านเดียวกันห่างจากถังที่มีร่างภรรยาละลายเพียงไม่กี่ฟุตเมื่อเสร็จเขารวบเสื้อผ้ารองเท้าของลีแล้วทิ้งที่ถังบริจาคการกุศลต่างจุดเพื่อลบรอยการมีอยู่ของเธอหลังจากนั้นเขาเริ่มเผยแพร่คำโกหกให้เพื่อนเพื่อนบ้านแม้ตำรวจเคล่าทวนเรื่องเดิมซ้ำๆลีทิ้งเขาเธอกลับจีนเขาไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนแต่ในที่สุดคำโกหกนั้นพังทลายเคล่าอันเดรียสสารภาพว่าเขาฆ่าภรรยาในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันสิบเอ็ด เขายอมรับว่าโกหกนักสืบไม่ใช่เพราะสับสนหรือกลัวแต่เพราะอยากหลบเลี่ยงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำการสารภาพของเคล่าสร้างคลื่นกระแทกต่อการสืบสวนเขาวาดภาพตัวเองเป็นชายที่ตื่นตระหนกทำเพราะกลัวและสิ้นหวังหลังอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมแต่นักสืบไม่เชื่อมีบางอย่างในเรื่องไม่ลงตัวท่าทางสงบความไม่สอดคล้องรายละเอียดที่ไม่พอดีพวกเขามั่นใจว่ามีมากกว่านั้นและมุ่งมั่นเปิดเผยคอวอ หามจริง และไม่นานพวกเขาก็ทำได้นักสืบค้นพบว่าเคล่าใช้ชีวิตสองหน้าหลังลีเขาลอบคบกับผู้หญิงอีกคนแฟนไทยดาเมื่อตำรวจเข้าถึงอีเมลสิ่งที่พบเปลี่ยนทุกอย่างข้อความนับไม่ถ้วนอ่อนโยนฟลอดเต็มคำประกาศรักแต่ซ่อนอยู่คือสิ่งมืดมนอีเมลฉบับหนึ่งบอกใบ้ปัญหาที่ต้องจัดการเร็วและปัญหาคือลีแล้วมาถึงหลักฐานเด็ดขาดอีเมลวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันสิบเอ็ด วันก่อนลีตายในนั้นเคล่าเขียนว่าคนอื่นพยายามทำให้ฉันลำบากแต่ฉันไม่สนเธอคือคนแย่ที่สุดในชีวิตฉันและเพียงสองวันต่อมา สามสิบเอ็ด ตุลาคมเขาส่งข้อความถึงดาอีกฉบับที่ทำให้นัน กระสืบเลือดเย็นฉันมีข่าวดีคนอื่นออกจากบ้านในที่สุดเธอบอกว่าอยากกลับจีนแต่ฉันไม่สนบ้านว่างสำหรับเราสองคนคุณมาวันไหนก็ได้ในช่วงเวลานั้นร่างของลีกำลังละลายในกรดในบ้านเขานี่ไม่ใช่ชายที่ตื่นตระหนกหลังอุบัติเหตุนี่คือชายที่เฉลิมฉลองสิ่งที่ทำแต่หลักฐานร้ายแรงที่สุดยังมานักสืบค้นพบหลักฐานว่าเคล่าซื้อกรดไฮโดรคลอริกก่อนลีตายไม่ใช่หลังอย่างที่อ้างมันปฏิเสธไม่ได้การตายของเธอไม่ใช่อุบัติเหตุมันวางแผนด้วยแรงจูงใจชัดเจนหลักฐานปฏิเสธไม่ได้และร่องรอยคำโกหกที่ชี้ตรงถึงเขาตำรวจตั้งข้อหาเคล่าอันเดรียสฆาตกรรมในปี สองพันสิบสาม การพิจารณาคดีเริ่มที่ศาลสูงแครนอัยการวางคดีที่น่าสะพรึงกลัวแสดงว่าเคล่าซื้อกรดปริมาณผิดปกติมากเกินครัวเรือนใดต้องการและสำหรับคณะลูกขุนมีข้อสรุปเดียวเขาซื้อเพื่อทำลายศพภรรยาหลักฐานต่อเคล่าอันเดรียสกลายเป็นศูนย์ ยกลางคดีพยานทีละคนขึ้นให้การเพื่อนบ้านเพื่อนความรู้จักวาดภาพเดียวกันความสัมพันธ์ที่กำลังพังความตะโกนต่อเนื่องการทะเลาะระเบิดและผู้หญิงที่สิ้นหวังหนีลีเคยบอกคนใกล้ชิดว่าเธอวางแผนทิ้งเคล่ากลับจีนและเอาส่วนของทรัพย์เขานั่นคือแรงจูงใจถ้าเธอไปเขาไม่เสียแค่ภรรยาเขาเสียทุกอย่างสำหรับอัยการภาพชัดเจน เคล่าไม่ได้ทำเพราะโกรธเขาวางแผนสร้างเรื่องปกปิดทำลายหลักฐานพยายามสุดโต่งลบร่องรอยทุกอย่างและส่วนที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดพฤติกรรมหลังจากนั้นแทนแสดงความเศร้าหรือตื่นตระหนกเคล่าเดินเล่นสบายๆริมทะเลแครนซื้อไอศกรีมให้ตัวเองราวไม่มีอะไรเกิดแล้วไม่กี่วันต่อมาปรากฏตัวทางทีวียิ้มถือรูปถ่ายลีให้กล้องแต่โลกไม่รู้สิ่งที่ตำรวจรู้แล้วถึงตอนนั้นร่างเธอละลายในกรดไปแล้วรอยยิ้มหน้าหลอนนั้นกลายเป็นตำนานช่วงเวลาที่หลายคนเห็นเป็นความเย่อหยิ่งแม้ความพึงพอใจใบหน้าชายที่คิดว่าหลุดรอดการฆาตกรรมแต่ เขาไม่รอดหลักฐานล้นหลามคำโกหกอีเมลการซื้อกรดทุกอย่างชี้ข้อสรุปเดียวฆาตกรรมโดยไตร่ตรองเคล่าไม่หยุดยืนยันว่าการตายของลีเป็นอุบัติเหตุแต่เขาไม่เคยพิสูจน์ได้ในเดือนธันวาคม สองพันสิบสาม หลังสัปดาห์แห่งคำให้การและความสยองที่เพิ่มขึ้นคณะลูกขุนตัดสินมีความผิดฐานฆาตกรรมเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตหนึ่งในโทษหนักที่สุดในออสเตรเลียและด้วยกฎหมายควีนแลนด์ไม่มีศพไม่มีทันบนเคล่าจะไม่ได้รับการปล่อยตัวเว้นแต่เปิดเผยที่ซากลีอยู่แต่เขาไม่ทำ จนถึงวันนี้เขาปฏิเสธบอกใครว่าจริงๆเกิดอะไรกับเธอและความเงียบนั้นความเงียบโหดร้ายจงใจอาจหมายถึงความจริงเกี่ยวกับช่วงเวลาสุดท้ายของลีปิงจะไม่มีวันรู้สำหรับตอนนี้เวอร์ชั่นเดียวของสิ่งที่เกิดจริงมาจากเคล่าเองและแม้นั้นยังทิ้งคำถามมากกว่าคำตอบ ความจริงเกี่ยวกับช่วงเวลาสุดท้ายของลียังซ่อนอยู่ล็อกไว้หลังกำแพงคุกและในใจชายที่พรากชีวิตเธอนับแต่ถูกตัดสินเคล่าพยายามสิ้นหวังหลายครั้งเพื่อได้อิสรภาพเขาอุทธรณ์สองครั้งครั้งแรกศาลอุทธรณ์ควีนต่อมาศาลสูงออสเตรเลีย แต่ทั้งสองถูกปฏิเสธ ตอนนี้อายุ แปดสิบสอง ปีเกือบแน่นอนว่าเขาจะใช้ชีวิตที่เหลือหลังลูกกรงและทุกปีที่ผ่านโอกาสเรียนรู้สิ่งที่เกิดกับลียิ่งเล็กลงถ้าคุณพบคดีนี้ที่น่าสนใจและน่าสะพรึงกลัวเหมือนเราอย่าลืมกดไลค์วิดีโอและกดติดตามสำหรับเรื่องราวอาชญากรรมชีวิตจริงเพิ่มเติมเราอัปโหลดคดีใหม่ทุกคืน